ลักษณะของเขาลำใหญ่ ลำนี่ก็ปอกแกงคือหน่อไม้ก็ได้ครับรสชาติบ่เผ็ดครับนี่เอาหัวนี่พอเราไปล้างสิออกสีชมพูนี่
เกือบฝ่ามือผมอีหลี
แหงซ้ำแหงแพครับแหงออกดักแมลงครับเพราะว่าแมลงหมู่นี่มันสิบินต่ำคือมันมาหาพวกเกสรดอกนี่ละ
อ๋อที่นี่ไว้คือกันแมลง
ครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่สวนพุทรา แล้วก็ สวนข่า
ข้าเกษตรแดงครับ
เกษตรแดงเนาะน่ะเนาะ
เกษตรแดงใหญ่
เดี๋ย วจะให้น้าสมพงษ์พาไปเบิ่ง ผลผลิตที่เพิ่นปลูกอยู่นี่ครับ
ครับผม
อันนี้จะเป็นบักท่านสามรสอยู่ฝั่งนั้นแม่นบ่
ครับผม
ส่วนข้างหลังเฮานี่เป็น
ข้าเกษตรแดงใหญ่
เกษตรแดงใหญ่
ครับผม
ไปเบิ่งนั่นก่อนก็ได้เนาะ
ครับผม
ไปเบิ่งพุทราครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สวนพุทรานะครับ เป็นหยังคือจังล้อมผมเห็นล้อมไอ้นี่ไว้ฮะ
อ๋อนี่ดักแมลงครับเพราะว่าแมลงหมู่นี่มันสิบินต่ำ มันสิบินต่ำ สูงก็บ่เท่าใดครับมันมาต่ำคือมันมาหาพวกเกสรดอกนี่ละมาต่ำๆเลยต่ำนี่
อ๋อที่นี่ไว้คือกันแมลง
ครับผม
อ๋อเป็นอิหยังก็เป็นมุ้งบ่
เป็นมุ้งครับมุ้งขาว
ว่านี่ก็เป็นโครงสร้างอย่างดีเนาะ
ครับผมมาสั่นก็บ่อยู่ไอ้อันนี้บ้านเฮา
เป็น เหล็ก
ล่ม
เดี๋ยวเสหน้าพาเขาไปเบิ่งข้างในบัดนี้ ครับเดี๋ยวเขาไปข้างในกันครับพุทราสายพันธุ์ใดครับ
สามรสแสงทองครับ
ปลูกได้จักปีแล้วครับนี่
เอาปีที่สามผลผลิตก็ได้ ปีแรกก็ได้ทุนอยู่ได้ทุนต้นพันธุ์ซื้อมา 8,000 ก็ขายได้ 9,000 ปีสองนี่รู้สึกว่าได้ละขึ้นหลายเติบอยู่เพราะว่า 75,000 ล่ะครับแล้วได้สรุปได้แต่ก็บ่ทันถึงทุนที่เฮาลงไปดอก
จักเม็ดเฮาปลูกครับนี่
3 คูณ 4ครับ
3 คูณ 4
ระยะแถว4ระยะต้น3นะครับ
นี่นะฮะ
3 คูณ 4
ระยะห่างประมาณไร่หนึ่งได้บ่
ไร่ครึ่งนี่ดอก200ต้น
รสชาติเป็นจั่งใดครับไอ้สายพันธุ์นี่มันดีจั่งใด
รสชาตินี่คือ กลมกล่อมเลยครับมันแบบ มันสิมีหวานกรอบตอนนี้มันบ่ทันใหญ่มันกำลังจับไป
อ๋อช่วงนี้กำลังจับหน่วยเนาะ
ครับ
นี่ครับกำลังเป็นดอก
เป็นดอกจับลูกจับกับบ่ทันปานใดมันทันฮอดฤดูของสัตว์ แต่กำลังเริ่มจับแล้วเพราะว่าเขาผสมเกสร
อ๋อมีพวกไอ้ผึ้งเขาผสมให้เองเลยบ่ที่เห็นบินดินเนี่ยนั่นก็คือตัวผึ้งนะครับ
แม่น
ที่ผสมเกสร
ครับผมไม่กลางหน่วยเป็นบ่าวเป็นสาวด้วยเนี่ย
นี่ไอ้ที่ว่า รุ่นกลางกันบ่
ครับผม
นี่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้คือเขาท่านใหญ่เต็มที่
บ่เต็มที่นี่ ใหญ่เติบใหญ่บัก หัวโปรตีนพุ่นล่ะหน่วยนี่ใหญ่สุดเขาสิเป็นจั่งซี้
นี่หน่วยใหญ่สุดประมาณนี้เนาะ
สุดกว่านี้ก็มีมันก็ แล้วแต่ถ้าต้นดกหลายมันก็หน่วยน้อย
นี่นะครับ นี่นะ หน่วยประมาณนี้จะหวานกรอบแม่นบ่รุ่นนี้
ครับผม
นี่นะครับการดูแล ยากบ่ครับสายพันธุ์นี่
ดูแลมันก็เฮาก็ ระวังพวกนี่ล่ะไอ้เฮาแต่งกิ่งเฮาแต่งให้แสงแดดนี่ถึงพื้นดีที่สุดเพราะว่าเชื้อรามันหลาย คันเชื้อราเข้าเฮาบ่ฮู้ดอกว่าราเป็นแบบใดแต่ว่า ถ้าพอมันพื้นมืดเนี่ยใบมันสิหยิกสิหยังเขาเลยมันดอก เฮาแต่งให้โล่งจังซี่ล่ะคือให้แสงแดดถึงพื้นบ่ายถึงก็ได้เช้าถึงก็ได้นี่คือนี่ล่ะส่ำนี่ล่ะพอดีเพราะว่า
อืม คือให้โปร่งแสงเนาะ
แม่นครับผม
ให้ถึงโคนต้นโปร่งแสง
เขาเอิ้นตัวนี้ถ้ามุงข้างบนคือบ่ได้ผลเพิ่นก็บอกจั่งซั้นเพราะว่าเขาเป็นพันธุ์แสงทองเขารับแสง
อ
เขาใส่สังเคราะห์แสงถ้าแสงดีนี่หวานถ้ามื้อใดฝนตกมาเก็บกินโลดครับก็ส้ม
ืม ครับน้ำเนี่ยครับ
น้ำก็คือ
เฮาใส่น้ำอิหยัง
สปริงเกอร์ครับ
เป็นสปริงเกอร์
สาย PE ใส่เจาะใส่แล้ววางขุมเลยครับ
นี่นะครับน้ำเพิ่นก็สิต่อใส่แต่ละต้นไป
แต่หน้าฝนนี่บ่ได้นั่นเพราะว่า บ่ได้หดนะหน้าฝนคือครับผม
ช่วงนี้เฮาบ่ได้รดเนาะเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝน
แต่ว่าซุมื้ออากาศก็คันแล้งก็คือแล้งคักก็ได้หดอยู่นะแต่ว่าส่วนมากถ้าฝนจังซี่ก็บ่ได้หดเลยมันจะดูแลหญ้าพวกแต่งให้โล่ง
ครับ ครับปีหนึ่งเขาออกจักเทื่อครับนี่
ปีหนึ่งถ้ามันนั่นอีหลีก็ เทื่อเดียวแต่ว่ามัน6 เดือนครับที่เก็บ6 เดือนเต็มๆเลย พัก6 เดือนเก็บ6 เดือนล่ะ
ก็คือ6 เดือนนี่สามารถเก็บได้หนึ่งรอบ
ครับผม
แล้วก็อีกปลายปีก็เก็บได้อีกหนึ่งรอบ
ครับผม
อยู่ช่วงเดือน
ตกๆคักๆคือพฤศจิกาครับ
พฤศจิกา
หน้าของเขาเลยหน้าหนาวนี่
อ๋อเป็นช่วงฤดูของ
ฮอดกุมภาครับมีนา
เขาอายุยืนบ่ พุทรานี่สายนี่
เพิ่นให้เพิ่นอาจารย์นั่นบอกว่า30 กว่าปีแล้วครับ
โอ้
มาผมก็เลยมาคิดว่าผมอายุรุ่นนี้แล้วต่อไปผมเฒ่าผมก็น่าสิอยู่กับมันได้เพราะว่าคือเฮาเฮ็ดรองรับ
ได้ อนาคต
บั้นปลายชีวิตเฮานะคืออายุเกษียณว่าง่าย
อ่า แม่นครับ
แม่นเฮาเฮ็ดบ่ได้ถึงตอนนั้นผลผลิตออกหลายแล้วเฮาจ้างคนเฮาก็แค่ดูแล
ครับ
นั่งอยู่เตียงผู้ใดเบิ่งให้คนงานแม่นบ่ล่ะ
อ่า
คิดไปจั่งซั้นนะเพราะว่า ถ้าเฮาสิไปสู่ว่าสมบูรณ์สมบัติบ่ได้แล้วเพราะร่างกายขึ้นมา50กว่าแล้วเนี่ย
ก็ ครับ
ขายก็คือขายตามไอ้หน้าสวนเลย
อ๋อเฮาขายหน้าสวนเองเลย
ครับถ้ามื้อใดออกหลายเฮาก็โพสต์นิดๆก็ได้ไปส่งตามบ้านข้างๆครับ
บ่ได้มีแม่ค้ามาหยัง มารับแม่นบ่หรือผลผลิตเฮาทันได้ถึง
ผลผลิตบ่ทันถึงครับ
ตรงนั้น
เพิ่นมาก็เลยว่าบ่ให้เพิ่นมา
อ่า
เพิ่นสิเอาหลายอยู่สิเอา100 200 โลบ่ได้ดอกเพราะว่าแถวบ้านเนี่ยเขาเจ้าก็สั่งไว้แล้วมันคือมันออกคันหลาย
อ่า ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นปีที่4ที่5เพิ่นออกมื้อละตันเพิ่นก็ออกเนาะ
อ่าครับก็
แต่ว่าบ่ได้ ผมก็ขายมื้อละ 400 500มื้อละพันนี่ล่ะออกมื้อละ100โลคันมื้อละ100โลต้องโพสเพราะว่า มันออกแล้วเราต้องโพสขายให้ได้นะให้เบิดก็เบิด
แต่นำบ้านก็บ่ทันขายเนาะ
อาจจะบ่ แม่น
ออกหลายก็เฮาขายเบิด
แม่น แต่ว่าต่อไปถ้าเกิดเขาออกมื้อละ500มื้อละ300อาจสิไปตลาดไกลอยู่จั่งซี้นะอาจสิรับ
นี่ครับ
แม่ค้าข้างนอกเข้ามาจั่งซี้นะ
ครับ ครับเห็นว่าเขาต้องทำสาวทุกปีแม่นบ่อัน
ครับผมทำจ้ะนี่ผมทำแล้ว ผมตัดแล้ว
อ๋อนี่ที่หน้า
ต่อเดิมเลยตัดแล้ว
อันนี้คือต่อเดิมเขา
ครับนี่ตัดแล้วเพิ่นออกมาเป็น10เลยผมก็เอาไว้2แค่นั้นเขาสิสาวตลอดทำสาวตลอดแต่เฮาบ่
ตัดแล้วเขาก็ คือต้อง
ทำนี่ก็คือ
เขาสิใหญ่
มันสิเป็นต้นใหญ่ใบน้อยต้นเฒ่าแบบน้อยๆไปเลยนะ
ผลผลิตก็สิ
ครับ
น้อยลง
ปุ๋ยน้ำเนี่ยระยะแรกเฮาให้ปุ๋ยไอ้ สูตรเสมอครับ สูตร15อีกประมาณ ตอนเฮาใส่สูตร15แล้วเฮาแต่งทำสาวเฮาใส่สูตร15มันเขาก็เลี้ยงต้นเขามา เขาจะออกดอกเฮาก็ใส่8 24 24ไปอีกปุ๋ยจับดอก
ครับ
ปุ๋ยเลี้ยงหน่วยจับดอก บาดพออีกเดือนหนึ่งเขาจับดอกเขามีหน่วยนี่แหละผมถึงใส่นี่13 13 21คือปุ๋ยหวานแค่นั้น
นอกจากพุทราบักท่านเฮานี่แล้วเห็นว่าปลูกอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ข่าเกษตรแดงไง
ข่าเกษตรแดง
ครับ
ผมอยากไปเบิ่งข่าเนี่ยหน้าพาผมไปเบิ่งข่าเนี่ยครับ
ครับผม เกษตรแดงไงครับ
เกษตรแดงใหญ่
ครับผม
นี่นะครับที่ เพิ่นเอามาปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่
ครับผม
คุณสมบัติเขาเป็นจั่งใดครับสายพันธุ์นี่
เขา ไอ้หัวใหญ่ต้นใหญ่ต้นสูง3 เมตรผมครับแล้วก็ รสชาติบ่เผ็ดครับ
อืม
มันพอดีกินนะถ้าฮู้ก็ว่ามีเผ็ดๆแล้วก็แต่ว่า มันสิบ่เผ็ดเลยเด้
ครับ
ข่าบ้านเฮานี่คันต่อยหน่อยหนึ่งแล้วสิเผ็ดไปเลยมันสิอยากเซากินนะตัวนี้กินไปเลยเทิงดอกดอกก็กินได้
สิเป็นเผ็ดแสบร้อนแถวบ้านเฮานะ
ครับ ตัวนี้เผ็ดพอดีพอดีแบบกินแบบรสชาติมัน
คือยามเราต้มเราก็สามารถกินสดได้กินไอ้หน่อได้
ครับผมนี่ลักษณะของเขาลำใหญ่ ลำนี่ก็ปอกแกงคือหน่อไม้ก็ได้ครับลำมัน เอาปอกเอาข้างในใส่ใน
อ๋อเราไปเอาไปแกงเป็นหน่อไม้แบบหน่อไม้ก็ได้ติ
ครับเอา น้ำยานางหยังคือหน่อไม้เลยนะครับ
อ๋อ
เอาปอกลำ
ผมเพิ่งรู้ว่ากินแบบนั้นก็ได้
ครับผมปอกลำแกงไปแกง คล้ายๆแกงหวายแกงหยังนั่นล่ะมันสิคล้ายๆกันแต่ว่า
ครับ
ลำมันสิ
อ่า
แกงได้ครับใส่ในมันคันได้4 เดือนแล้วนี่คือสับนี่คือ แหงซ้ำแหงแพครับแหงออกเฮาลงปลูกไป4 เดือนมันดอก
ครับ เอามาแต่ต้นส่ำใดครับเนี่ย
เอามาผมเอามาไอ้ เอามาเงาเดียวน้อยๆครับซื้อเขาเจ้ามา300ต้นพันธุ์มาขยาย อยู่ในเพิ่นจนว่าได้20กอแล้วก็มาขยายนี่แหละได้200กว่าขุมเลยครับ220บ่นั่นแหละเบิดเลยบัดนี้
อืม โอ้นี่ครับจากเงาเดียวครับเพิ่นขยายได้ประมาณเป็น200กว่าเงาแล้ว
ครับ ขาย 2-3 เดือนแล้วครับเพราะว่าเขาให้4 เดือน
อืม
จับได้
ครับ
บาดนี้ก็เบิ่งว่าไล่เขาไปใส่
อ่า
ไล่เขานี่
อืม
นอเขา
นี่ครับ
นอนี่ ตอนหมู่เฮาขายนี่คือเฮาเอานอนี่เห็นครับ
ครับ
นี่เอาหัวนี่พอเฮาไปล้างสีออกสีชมพูนี่
ป๊าดมันหน่อใหญ่ปานนี้ติ
เฮาฮู้ว่าลายเขานี่เฮาก็แทงรัดจังซี่แหละแค่นี้ล่ะมีดสับนี่
อ
ตัวนือน้อยนี่คือให้เขาไปก่อนให้เขาไปอีกให้เขามีใบแค่นี้
ม ครับ
บานแม่ค้าเขาไปเขาสิปอกเอาทึกลำมันสิได้ฮอดยอดยาวเขาสิขวดในถุงขายแบบแล้วแต่เขานะแต่ว่า เฮานี่ส่งไปนี่หัวละ2
ครับ
บาท
อืม
4 หัว 10ผมส่งไปหัว2 บาทกว่า
หัวสองหัวเนี่ย2 บาท
ครับมาด้วยกัน4
สี่
อัน
สี่อันนี้10 บาท
ครับ
อืม โอ้หัวใหญ่อีหลีครับเอาให้เทียบกับฝ่ามือผมเด้อเกือบฝ่ามือผมอีหลี <laughs> ใหญ่หัวอ๋อ
เฮาล้างแล้วเฮาไปตั้งบัดมันบ่ได้ตั้งแหมคือมันเป็นสีชมพูของเขาออกมาจุดขายของเขาดีเองแหมคือ
ครับ
มันจนขายบ่ทันพุ่นล่ะ ใส่ปุ๋ยคอกเฮาธรรมดาแล้วก็ปุ๋ยยูเรียเขามักปุ๋ยยูเรีย
อ่า อ่าก็ ครับ น้ำ
คือเขาเลี้ยงต้น
น้ำเราได้ให้หลายบ่จำเป็นต้องน้ำบ่จั่งใด
น้ำคือหน้าฝนนี่บ่จำเป็นเลยคือ
ปล่อยเลยเนาะ
ง่ายคือตัวนี้แหละ
ครับ
ตัวง่ายคือเฮาบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงยาหยังเลยมันตัว คือเห็นต้นใดตายเฮาก็ตัดออกแค่นั้นก็คือจบบ่เห็นมันไปไสมันตัว
ครับ
ฝากสวนนี่ล่ะครับเพราะว่า เพิ่งเฮ็ดเพิ่งนี่บ่ทันนั่นดอกแต่ว่าก็คิดว่าสิได้อยู่นะแต่ว่าฝากให้พี่น้องมา ค้ามื้อนี่ล่ะครับเพราะว่าผมเริ่มขายแล้วต้นพันธุ์ไผอยากได้ก็ มาเอาเลยครับสวนบ่อสมพงษ์ล่ะ
อ่าสวนนาสมพงษ์ครับเบอร์โทรเบอร์หยัง
เบอร์โทร 0879493101 ครับผม
ครับที่ตั้งแล้วนะ
ที่ตั้งบ้านกุดเขียวตำบลบ้านแจ้งอำเภอสามารถร้อยเอ็ดนี่ครับ
บ้านกุดเขียวนะครับถ้าผู้ใดสนใจ
ครับ
จะมาเบิ่งค่ากับ
ครับผม
พุทราก็ติดต่อมาตามเบอร์โทรน้าสมพงษ์นะครับ
ครับผมเพราะว่า ค่าเดี๋ยวนี้คือพร้อมปลูกมันพร้อมเฮ็ดพันธุ์
ครับ
แต่ช่วง 2-3 เดือนคือเฮ็ดบ่ได้เขาเจ้ามาก็ให้บ่ได้นะบัดมันพร้อมเฮ็ดพันธุ์แล้ว
ครับ
เขาอยากได้พันธุ์ก็เอาเลยบัด
ขอขอบคุณทางน้าสมพงษ์ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ ครับสุดท้ายนี้แล้วก็ฝากกดติดตามช่องปลื้มจัง channel ไว้นำนะครับขอขอบคุณครับ